สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เราไปพบหมอตรวจสุขภาพดวงตาเรียบร้อย พบหมอตามนัด วันนี้คนเยอะมาก แล้วก็ข่าวดีก็คือความดันลูกตาเราสองข้าง 18 18 เท่ากันละ ความดันลูกตาจะต้องไม่เกิน จะอยู่ที่ 5 ถึง 21 มิลลิเมตรประหลอด ของเราตอนนี้ เท่ากันทั้งสองข้างนะ ความดันลูกตา เพราะฉะนั้นก็โอเคละ แค่ระวังเรื่องการใช้สายตามากแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ต้องหยอดตา ลดความดันลูกตาก่อนนอนทุกคืน แล้วก็ น้ำตาเทียม ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็หยอดทุก 4 ชั่วโมง วันนี้คนเยอะจริงๆอ่ะ คือเราอัดคลิปไว้ก่อน แต่จะปล่อยตอนไหนไม่รู้ แต่เราก็จะอัดไว้แบบนี้แหละ มารายงานเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่มีอาการนิดๆหน่อยๆหรือ คือมันผิดปกติ ให้ไปพบหมอ ให้ตรวจสุขภาพให้ ละเอียด เพราะว่าพวกเราไม่มีโอกาสรู้ว่า เราสะสมโรคอะไรไว้บ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้น ต้องไปตรวจสุขภาพ ไปพบหมอตามนัด กินยา กิน อาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย คือต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะทุกคนนะ จำเป็นมากที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้เราป่วย ทำยังไงก็ได้ให้เรา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่ะ เพราะการเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆมันก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเราแล้ว จำเอาไว้นะ สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำเป็นที่สุด จะต้องดูแลสุขภาพให้ดี ย้ำเลยเรื่องเนี้ย ถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ตามกำลังกายของเราตามสภาพ ร่างกายตามวัยของเราอย่าทำอะไรที่มันหักโหม ทุกวันนี้พยายามยกดินยกกระถางย้ายเยอะพยายามท่องไว้อยู่ตลอดเลยว่าเราเฒ่าแล้วเราเฒ่าแล้วถ้าเราไม่ท่องไว้ เราจะลืมตัวบางทีมันยกไหวใช่ไหมแบบกระถาง ที่มีดินอยู่มันหนักแต่พอเรายกเนี่ยมันไหว แต่พอยกเสร็จแล้วมันมีอาการฟ้อง <laughs> ฟ้อง ปวดหลังปวดเอวปวด เป็นอย่างเงี้ย คือต้องท่องไว้อะว่าเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว แล้วก็พยายามอย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังของตัวเอง ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย มารายงานแค่นี้แหละ อย่าลืมนะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้ เตรียมพร้อม คือเตรียมพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่มันจะเกิดกระทันหัน นะจ๊ะ แค่นี้นะ